อ้าวน้องติ๊กที่ร้านเราเนี่ยมีรถที่ราคาเบาๆเหมาะสำหรับกับพี่ๆที่เขาเพิ่งเริ่มทำงานเงินเดือน 10,000 ถึง 15,000 ผ่อนน้อยๆมีไหม
โอ้เยอะแยะเลยจ้ะเฮียที่พาไปดู คันนี้นะคะเป็นนิสสันอเมร่าปี 19.20 ผ่อนเพียงแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้น
มีอีกไหมนอกจากนี้
โอ้เยอะแยะเลยมาต่อมาเลยจ้ะเฮีย
ไป
คันนี้เป็นโตโยต้าวีออสปี 2015 ผ่อน 5,000 ตลอดสัญญาจ้า
มีอีกไหม
ไม่อีกนะ
ไป โอ้คันนี้หน้าสวยๆนี่มันรถรุ่นไหนปีอะไร
คันนี้โตโยต้ายาริสปี 2018 ผ่อน 6,000 ตลอดสัญญาจ้ะ
มีอีกไหม
เยอะแยะมาคันนี้บ้าง
มาดูเลยคันนี้อะไรเนี่ย
คันนี้มิตซูบิชิแอททราจปี 16 ผ่อน 4,000 ตลอดสัญญาจ้ะ
มีอีกไหมพาไปดูอีกสัก5 คัน
มีอีกเยอะแยะ
ไม่
คันนี้โตโยต้าเวนซ่าเกียร์ธรรมดาผ่อน
ปี
3,000 ตลอดสัญญานี่มา
ไปดูคันต่อไปอีก
นิสสันโนตปี 20 ผ่อน 5,000 ตลอดสัญญา
โอ้โหโคตรถูกโคตรถูกไป อันนี้รถอะไรเนี่ย
นิสสันจุ๊กหน้ากบคันนี้ปี 2014 ผ่อน 5,000 ตลอดสัญญา
มีอีกไหมน้องติ๊กรถผ่อนน้อยๆถูกๆอย่างเงี้ย
โอ้โห เยอะแยะเลยเฮียจะไปเดินดูไหมข้างลงข้างหลังเต็มไปหมดเลย
ไม่ไปแล้วขี้เกียจเดินเดี๋ยวให้ลูกค้าอยากเห็นไหนก็ทักเข้ามาในเพจแล้วกัน
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีรายได้นะคะ 10,000 ถึง 15,000 บาทนะคะ สามารถเข้ามาเลือกรถที่ร้านปากน้ำเกรียงไกรของเราได้เลยนะคะ หรือโทรหาเซลติ๊กได้เลยที่เบอร์ใต้โปรไฟล์นะคะ